สวัสดีชาวพฤษภค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 11 มีนาคมนะคะ คุณได้ Emperor นะคะ ส่วนเขาเป็น 10 คทานะคะ ก็ความสัมพันธ์นะคะ อาจจะดีขึ้นในวันนี้ ตัวคุณนะคะ ค่อนข้างจะรู้สึกมั่นคง แล้วก็เป็นตัวของตัวเอง มองเห็นความสัมพันธ์ในมุมมองที่ดีขึ้น ตัวเขานะคะ 10 คทาก็หมายถึงคนที่ ไม่ย่อท้อนะคะ ต่ออุปสรรคนะคะ ถึงแม้จะมีอุปสรรคแต่ก็ยังพร้อมที่จะเดินหน้านะคะ มี passion พลังงาน getting to know each other นะคะ ก็บ่งบอกว่าคุณสองคนเนี่ยยอมรับในตัวกันและกันนะคะ ที่ได้เรียนรู้กันใหม่ในอีกด้านหนึ่งนะคะ อาจจะไม่คาดคิดแต่ว่าสุดท้ายก็ยอมรับกันได้ Meditation bring answer ตรงนี้แปลว่า ไม่ว่าปัญหาอะไรก็ตามนะคะ ถ้าใช้สติสามารถแก้ไขได้อย่างแน่นอนนะคะ